อัปมงคล ไม่อยากให้ชีวิตตกต่ำ ห้ามทำ สามสิ่งนี้เด็ดขาด ถ้าอยากมีเงินใช้ และมีความสุขตลอดปี สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ คิดดีมีสุข แชนแนล วันนี้ ก็มีเรื่องราว สาระดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง อัปมงคล ไม่อยากให้ชีวิตตกต่ำ ห้ามทำ สามสิ่งนี้เด็ดขาด ถ้าอยากมีเงินใช้ เงินไหลเข้ามือไม่ขาดสาย และมีความสุขตลอดปีค่ะ คุณผู้ฟังคะ ถ้าหากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็ไม่ควรแสดงออกถึงความหม่นหมอง ความทุกข์ระทม เศร้าโศก เสียน้ำตา เพราะจะทำให้จิตของเราดึงดูดความทุกข์ระทม เข้ามาเป็นสิ่งที่ตั้งมั่น จึงทำให้ชีวิตของเราพบกับความหม่นหมอง ทุกข์ระทม ตลอดทั้งปีค่ะ โดยเฉพาะคำว่า เหนื่อย สูญเสีย หรือไม่มีเงิน จะทำให้ปีนั้นทั้งปี คุณจะเหนื่อยกับหลายๆสิ่ง สูญเสียหลายๆอย่าง ควรจะสั่งจิตให้คิดถึงแต่ความสุข ความสมหวัง ความร่ำรวย ที่จะต้องเกิดขึ้นในปีนั้นๆ ด้วยหัวใจที่สดใส ถึงแม้ว่าภายในจิตใจของเราจะไม่สดใสก็ตาม ก็ต้องพยายามซ่อนความรู้สึกแย่ๆนั้นเอาไว้ อย่าให้มันแสดงออกมานะคะ และพยายามผลักมันออกไปให้เร็วที่สุด เพราะยิ่งมันอยู่นาน จิตของคุณก็ยิ่งจะถูกความทุกข์ระทม ครอบงำมากขึ้นเท่านั้น และพยายามทำสิ่งต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง อย่าพูดจาไม่เป็นมงคล คุณผู้ฟังคะ หากจะกล่าวถึงสุภาษิตของไทย ก็คงจะไม่พ้น พูดดีเป็นศรีแก่ปาก เพราะการพูดที่ออกมาจากปากนั้น สามารถสร้างได้ ทั้งการสร้างสรรค์ และทำลาย เช่น คำว่าเจ็บ ตาย ซี้ เจ๊ง ล้มละลาย พินาศ ผี แค้น อันเป็นคำพูดเชิงลบที่มีแต่จะนำความเสื่อมมาให้ ที่สำคัญเป็นสิ่งที่ขัดขวางความเจริญ และความร่ำรวย แต่เมื่อเราพูดดี ตามความเชื่อ ในวันเริ่มต้นปีใหม่ของจีน ก็จะมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาตลอดทั้งปี เช่น พูดคำว่า ร่ำรวย เฮงเฮง เงินทอง มั่งคั่งมั่งมี จึงเป็นคำตอบของคำถามที่ว่า ทำไมชาวจีนจึงนิยมพูดคำว่า ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ ในวันตรุษจีนนั่นเองค่ะ สอง อย่าคิดเรื่องทุกข์ แน่นอนค่ะ ว่ามีคนจำนวนไม่น้อย ที่จะมีปัญหาต่างๆ เข้ามาในชีวิต ที่สำคัญคือการที่จะหยุดไม่คิดถึงปัญหาเหล่านั้น ซึ่งก็เป็นไปได้ยาก แต่ในช่วงเวลาขึ้นปีใหม่ หรือในวันที่เป็นมงคล ไม่ควรนึกถึงปัญหา หรืออุปสรรคค้างคาต่างๆ เพราะชาวจีนจะถือว่าคนคนนั้นจะต้องพบกับอุปสรรคทั้งเก่าและใหม่ ที่จะผ่านเข้ามาตลอดทั้งปี โดยเฉพาะการคิดว่าไม่มีเงิน ทั้งปีก็จะไม่มีเงิน หางานยาก หาเงินลำบาก ธุรกิจไม่ก้าวหน้า ติดติดขัดขัด ติดลบ จนต้องเจ๊ง และปิดกิจการ แม้เคล็ดเช่นนี้ เกิดจากมายาคติที่บรรพบุรุษชาวจีนต้องการให้ลูกๆ หรือคนในบ้าน ซึ่งได้กระจายกันไป เพราะภาระหรือหน้าที่ ซึ่งห่างไกลกันมาทั้งปี ได้กลับมารวมกัน เพื่อพักผ่อน เพื่อพบกับความสนุกสนาน เพื่อพบกับความอบอุ่นของครอบครัว ผู้หลักผู้ใหญ่จึงมักบอกกับลูกหลาน ให้ระงับเรื่องปัญหา ซึ่งเมื่อผ่านปีใหม่ หรือตรุษจีนไปแล้ว จึงค่อยกลับมาคิดใหม่ จึงควรคิดแต่สิ่งดีๆ ที่ความหวัง ตั้งใจ และใฝ่ฝันถึงอนาคตที่สดใส ซึ่งอยากจะรวยๆ ตลอดทั้งปี ก็ควรคิดแต่เรื่องรวย คิดแต่เรื่องการได้โชค ได้ลาภ ตั้งแต่ต้นปี แล้วพลังของจิตจะตั้งมั่นที่ความรวย และความมั่งคั่งในปีนั้นอย่างแน่นอนค่ะ สาม อย่าตัดโชค ตัดลาภของตัวเอง หมายถึงการตัดผม หรือสระผม และการใช้กรรไกร เพราะการตัดผมนั้น ชาวจีนเชื่อว่า จะเป็นการชำระความโชคดี ที่กำลังจะเข้ามาในช่วงตรุษจีน ให้ออกไปจากชีวิตในปีนั้นๆ ผู้ที่สระผม ตัดผม จึงไม่ประสบความสำเร็จ ไม่พบโชค ไม่สามารถสร้างความร่ำรวยให้เกิดขึ้นได้ ส่วนการใช้กรรไกรพร่ำเพรื่อในวันตรุษจีนนั้น บรรพบุรุษชาวจีน ฟันธงเอาไว้ว่าเป็นการตัดโชคลาภที่จะได้รับ หากตัดผม สระผม และใช้กรรไกรพร่ำเพรื่อ ก็ควรเตรียมตัวเข้าสู่ชีวิตที่อับโชคในปีนั้นได้เลยค่ะ ค่ะ และสำหรับใครที่ดวงกำลังตก ทำอะไรก็ติดขัด ไม่รู้ว่าโชคลาภที่เคยมี เคยได้นั้น หายไปไหนหมด เหมือนมีอะไรบางอย่างมาขัดขวางตลอดเวลา ก็ขอแนะนำห้าวิธีแก้ดวงตก โชคลาภติดขัด ฉบับเร่งด่วน ซึ่งก็สามารถทำได้ง่ายๆ รับรองว่าหลายๆอย่างในชีวิตจะดีขึ้น ไม่มากก็น้อย อย่างทันตาเห็นเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง การปล่อยสัตว์เป็นทาน คุณผู้ฟังลองหาเวลาไปทำบุญด้วยการปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทานบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยนก ปล่อยปลาดุก ปลาไหล ปลาชนิดต่างๆ ปล่อยเต่า หอยโขม หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ ได้หมดเลยค่ะ หากเป็นสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า เช่น ปลาหน้าเขียงได้ จะยิ่งดี จะถือเป็นการแก้เคล็ด ให้สิ่งต่างๆ ที่ติดขัดอยู่ลื่นไหล หรือคล่องตัวมากขึ้นนั่นเองค่ะ สอง การทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ เวลาพบเจอสิ่งติดขัด หรือทำอะไรก็ไม่คล่องตัว ก็มักจะนึกถึงเจ้ากรรมนายเวรเป็นอันดับแรก เพราะฉะนั้น เมื่อเราเผชิญกับเหตุการณ์เหล่านี้ สิ่งสำคัญที่ควรทำอย่าให้ขาดเลย ก็คือการทำบุญ และอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญในลักษณะใดก็ได้หมดค่ะ จะปล่อยนก ปล่อยปลา ถวายสังฆทาน เลี้ยงเพลพระ ชำระหนี้สงฆ์ หรือบริจาคเงินทอง อาหาร ข้าวของที่จำเป็นต่างๆ ให้กับผู้ที่ขาดแคลน เดือดร้อน ยากไร้ ก็ได้ทั้งนั้นค่ะ จะเป็นการช่วยเสริมดวง และเปลี่ยนเรื่องร้ายๆ ให้กลายเป็นดีได้ค่ะ สาม การไหว้พระ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณผู้ฟังเคารพนับถือ ข้อนี้จะมีเพิ่มขึ้นมานิดนึง เพราะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลยค่ะ ว่าศรัทธา และเคารพเทพ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใด หากคุณติดขัด หรือมีปัญหาอะไรอยู่ แนะนำให้ลองไปขอพรกับเทพ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นๆ ให้ท่านช่วยเหลือค่ะ และอย่าลืมที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติม ถึงวิธีการขอพรอย่างไร ให้ได้ผล รวมถึงข้าวของในการไหว้ด้วยนะคะ เช่น หากไหว้พระพิฆเนศ ก็ให้ถวายพวกนม ผลไม้ จำพวกกล้วย ขนมลาดู หรือขนมที่ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ สี่ การทานเจ ทานมังสวิรัติ คุณผู้ฟังคะ การทานเจ หรือมังสวิรัติ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่จะช่วยให้ดวงโชคลาภที่ติดขัดอยู่ คล่องตัวขึ้น รวมถึงช่วยผ่อนเรื่องหนักๆ ให้กลายเป็นเบาได้ค่ะ วิธีการก็ไม่ยากเลยค่ะ ลองทำเป็นช่วงๆก็ได้ ใครสะดวกทานมังสวิรัติ หรือสะดวกทานเจ ก็จัดไปเลยค่ะ จะทานเฉพาะวันเกิด หรือสัปดาห์ละสามวัน ห้าวัน ก็ได้ทั้งนั้นค่ะ ตามที่คุณผู้ฟังสะดวกเลย นอกจากจะเป็นการสร้างบุญ สร้างกุศล เพราะลดละจากการฆ่าสัตว์แล้ว ยังช่วยปรับสมดุล และล้างสารพิษในร่างกายอีกด้วย ห้า การถือศีลห้า ข้อนี้เหมือนจะง่ายนะคะ แต่เชื่อว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆ บางคนอาจจะปฏิบัติตามกันไม่ได้ อาจจะด้วยเหตุผล และความจำเป็นส่วนตัวบางอย่าง แต่หากคุณผู้ฟังรักษาศีลห้าข้อได้ และปฏิบัติเป็นประจำ รับรองว่าสิ่งต่างๆ จะดีขึ้น ทันตาเห็นแน่นอนค่ะ และยังจะช่วยให้มีสติในการใช้ชีวิต แถมยังเป็นการสร้างบุญ สร้างกุศลอีกด้วย หรือหากใครสะดวกถือศีลแปดได้ จะยิ่งดีเลยค่ะ คิดเสียว่าเป็นการฝึกวินัยในตัวเอง ค่ะสำหรับห้าวิธีง่ายๆที่ทางเราได้นำมาฝากนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สิ่งสำคัญก็คือความมุ่งมั่นและความตั้งใจจริงในการปฏิบัติค่ะ หากจิตใจของเราบริสุทธิ์จริงๆและปฏิบัติได้ตามนี้ รับรองว่าสิ่งที่ติดขัดอยู่ทั้งหลายจะคลี่คลายลงและคล่องตัวในที่สุดค่ะ แถมโชคลาภยังจะวิ่งเข้ามาใส่คุณอีกด้วย ถ้าไม่เชื่อก็ลองนำไปปฏิบัติดูนะคะ แล้วได้ผลอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาสาระดีๆที่ได้นำมาเผยแผ่เป็นธรรมทาน ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และหากท่านเห็นว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ ก็ขอได้โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานด้วยนะคะ การให้ธรรมเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวงค่ะ สุดท้ายนี้ทางเราขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้เคยทำมา จงบังเกิดส่งผลให้ท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ